นี่คือน้องโชคดีนะครับ น้องโชคดีเป็นลูกของแม่เก้าแต้มนะครับ คอกแรก นะ เป็นขวัญใจเด็กๆ เด็กๆชอบมาเล่นด้วย น้องโชคดีเนี่ยฮะ ซนมากเลยแล้วก็รู้ภาษามากด้วย งงงงเขาถ่ายอะไรเนี่ยฮะ เราชื่ออะไรอะฮะ หืชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ น้องชื่อโชคดีนะครับ อายุสามเดือนแล้วนะครับ ฮะ ดู ห้อยไปห้อยมา น้องโชคดี เนี่ยชอบอยู่ในตะกร้าเนี่ยนะ น้องโชคดีเนี่ยแน่แน่แน่รู้ภาษาด้วยอืออืออือ อืมไหนอ้าน้องโชคดีกัดแล้วอ่ะ ขวัญใจเด็กอันนี้จะมีเด็กมาหาทุกเย็นเลยนะครับ แล้วก็จะมาเรียกหน้าบ้านน้องโชคดีโชคดีโชคดีก็จะวิ่งออกไปหาเขา เนี่ยเนี่ยเนี่ย อือหือ อายุสามเดือนโอ้ย อือฮะ หน้าเหมือนแมวจี้ แมวจี้แมวญี่ปุ่นน่ะเฮ้ย ซนจังเลยน้องโชคดี